โอเคนะฮะสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ นะฮะ ฟีเจอร์ชุดนี้ เป็นชุดกองหลังนะครับผม ฟีเจอร์ชุดกองหลัง เดี๋ยวนะอันนี้นี่หว่า ฟีเจอร์ชุดกองหลัง นะฮะ ก็ อยู่ไหนเดี๋ยวนะ อันนี้เปล่าวะ ไม่หาตั้งนานนะครับผม เนี่ย หาตั้งนาน อันนี้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของเจลีกแล้วก็อเมริกานะครับผม อีก6วันนะฮะผมมีตัวเลขอยู่นะ ไอ้พวกเนี้ย นะ มีตัวเลขอยู่ หลายอันอยู่ ของฟรีนะครับผมแต่วันนี้นะมา ชุดนี้ แพ็กกองหลัง นะครับผมถ้าคุ้มสุดก็เดลิกคูลิบารี่แล้วก็วารานนะฮะแต่งบมีแค่200เปิดได้2ครั้งนะฮะถ้าคุ้มสุดก็3คนเนี้ย เดลิก วารานคูลิบารี่นะฮะ ประมาณนี้เลเวลน่าจะอยู่ที่5นี่ไงเฮ้ย เดลิก4เหรอ โอ้โหเดลิก4 4 4หมดเลยนะครับผมโอ้โห ขอคูลิบารี่แล้วกันนะเวล5วารานก็4บ้าไปแล้วนะครับผม นะฮะ แต่ก็น่าจะ3คนนี้แหละที่ดีที่สุดนะเดลิกวารานแล้วก็คูลิบารี่นะฮะอุปาเมกาโนก็ถือว่าได้อยู่นะ นะฮะ ดิโก้คาร์ลอส ชิเอเลนี่นะครับผมปีเก้นะ ไม่ว่าได้ไหมปีเก้ นะครับผม มินมี5ดาวอยู่นะขอสัก5ดาวสักอันหนึ่งอะนะครับผม ขอ5ดาวสักอันหนึ่งอะถ้าเป็นเดลิกเลยก็ดีเดี๋ยวไม่ก็คูลิบารี่ เนี่ย2ครั้งเท่านั้นนะครับผม2ครั้งเท่านั้นไปนะฮะไปครับผม2ครั้งเท่านั้น ขอ5ดาว ขอ5ดาว เฮ้ยเหล็กเหรอ เฮ้ยไม่นี่ไม่ นาน แต่นานไม่เหล็กแต่นานมาแล้วครับผม ฟืบฟืบฟืบ ลีกไหน เซเรีย เฮ้ย โอ้4ดาวอะ4ดาว อาเจก นะครับผม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอเค นะฮะ พอได้สำรองแหละ86ครับผมนะฮะ86โอ้สุดท้าย ขอ5ดาวหือ ขอ5ดาวหือ นะฮะ มา อุ้ยชี้ลุ้นเลยอะนะฮะลุ้นเลยอะ สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด นะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด5 ดาวเฮ้อ ลาลิก้าเหรอ4 ดาวเหรอ บักปีเก้ โอ้ย ไม่ได้อยากได้เลยนะครับผม โอ้โห ปีเก้ โอ้โห นี่สไลด์โชว์ไปที <laughs> สไลด์โชว์ไปทีหนึ่ง นะ ปีเก้ครับผม87ฮะ โอ้โห โอ้โห5 ดาวถ้ามี5 ดาวมาก็ยัง พอได้อยู่ นะ ไม่ใช่ป่ะ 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 โอ้โหโอเคนะครับผม นะ มันใช้ได้ไหมล่ะ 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 นะ มันใช้ได้ไหม เดี๋ยวนะเปิดได้2 คนไม่ใช่เหรอ อีกคนอยู่ไหน อีกคนอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะทำไมเจอแต่ปีเก้อะ ทำไมเจอปีเก้อะ ปีเก้ปีเก้ นี่ไงโอ้86เองเหรอ86ปีเก้87นะฮะ ปีเก้87แต่เลเวล5นะ เลเวล5นะ นะ ลิซานโดรมาติเนส นะ คนนี้เหรอ ก็ได้อยู่นะ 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 นะ อัพเวลได้ปะเนี่ย อัพเลเวลมีอัพไหม มีอัพไหม ศูนย์หมดเลยนะครับผมไม่มีฮะ ไม่มีฮะ โอ้โห ปีเก้นะครับผม คิราปีเก้นะ จับลงทีม เดี๋ยวขอเทียบก่อน ปีเก้กับมาร์ติเนส ใครเจ๋วกว่า มันเทียบไม่ได้มันต้องลงสนามด้วยดิ ปีเก้อะ ปีเก้ลงมาแล้วกัน ลงมาแทน นาโชแล้วกันหรือยังไงดีวะ นาโชแหละ ได้แหละอะ แต่ปีเก้การ์ดเงา เพราะว่าเป็น partner นี่ไง แต่ก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะ นะฮะ เทียบดูซิ ปีเก้ ใครเจ๋งกว่า เฮ้ย-1ปีเก้-1ละ-6ครองบอล มาร์ติเนสดีกว่า สองสั้นเปิดบอลเท่ากันครองบอลเกมรุกมาร์ติเนสดีกว่า แต่เกมรุกออกไปทำไมวะแต่ครองบอลเนี่ยก็ได้อยู่นะ นะฮะ ลูกโมงเหรอลูกโมงปีเก้ดีกว่า ลูกตั้งเตะความโค้งมาร์ติเนสดีกว่า speed ดีกว่า speed มาร์ติเนสดีกว่านะชัดเจน พลังงานยิงปีเก้ดีกว่า+1นะฮะพลังงานยิงปีเก้ดีกว่า+1กระโดด ปีเก้-3แข็งแกร่งปีเก้+4ก็ได้ความแข็งแกร่งแหละนะ balance -8โอ้ยเยอะจังวะ stamina -9เกมรับโอ้ปีเก้ยังไงแต่เกมรับแบบปีเก้ดีกว่านะฮะเกมรับ+4นะครับผมนะ tackling +6แล้วก็ใช้โอ้ aggression -6เลยนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันอื่นก็แต่ skill เนี่ยมาร์ติเนสดีกว่านะฮะมาร์ติเนสดีกว่า ถ้าเกมรับเหรอ เกมรับ ปีเก้ดีกว่าอยู่แล้ว นะฮะ ปีเก้ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ไหม ครองบอลส่งสั้นเปิดบอลเท่ากัน แต่มันก็เป็นกองหลังไงมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเอาทางอื่นไง ปีเก้ดีกว่าแหละอ่ะก็ตามค่าพลังเลยนะครับผม ปีเก้ลองจับลงสนามดิ ได้ปะวะ ได้ปะวะ ขึ้นไป90 +3นะครับผม ขึ้นมา3ในเป็ด9ขึ้นมา3เหมือนกัน นะฮะ ขึ้นมา3เหมือนกัน ปีเก้แหละนะครับผมยิงคู่รามอสใช่ปะเนี่ย <laughs> ยุคสเปนนะเนี่ยสเปนยุคเก่ายุคก่อนนะ สเปนยุคก่อน โอเค นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ต้องใช้เคมเบลแหละ นะเคมเบล94นะเว้ยปีเก้ก็น่าได้แค่เต้สำรองนะฮะรามอสเนี่ย95รามอสเป็นตัวธรรมดานะตัว standard นะฮะ รามอส standard โอเค ฟอร์ม B แต่โรนัลโดไม่โคตรเสียดายเลย ฟอร์ม E อาทิตย์นี้ไม่ฟิตเล่นไม่ออกเลยฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งครั้งที่ยังได้เปิด พอได้ลุ้น5ดาวอยู่ <laughs> นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเพชรกองหลังนะครับผมก็ถือว่ายังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะต้องการ5ดาวอ่ะนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.